ไหน
เสี่ยแจ็คยกมือนิดนึงครับเสี่ยแจ็คครับ
<laughs> นั่งอยู่ไหนอยู่หรือเปล่า
เสี่ยครับเสี่ย
อยู่ไหนคะ
เสี่ยแจ็คอยู่ไหนอ่าอ๋อเสี่ยแจ็คไปอยู่วงล้อมหาการกุศล
<laughs> โอ้โห โอ้โหนะคะยังยุ่งอยู่ตรงนู้นเลยนะคะ
นะครับ ครับแล้วครอบครัว พดุงยุทธแล้วครับไม่ทราบว่านั่งตรงไหนครับขออนุญาตด้วยความเคารพครับ
นั่งอยู่ไหนคะ
ตรงไหนฮะท่าน
อ๋อนี่นั่งอยู่ด้านหน้าเลยสวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีครับคุณแม่โอ้ยสวัสดีสวัสดีก่อนสวัสดีก่อน
<laughs> สวัสดีค่ะแม่ขา
โอ้ยมองมองไม่ชัดมองไกลๆคุณแม่ดูไกลๆนึกว่าแม่ไม่แก่
จ้ะ ยังไงอ่ะ
โอ้ดูยังไงก็แม่ไม่แก่จริงๆนะแม่นะ
อะไรจ้ะ
เออน้องแพรวร้องเพลงเพราะไหมแม่ เพราะนะอย่าลืมอุดหนุนแผ่นซีดีนะ แต่ก่อนอุดหนุนตอนนี้แม่มัดจำน้องแพรวก่อนก็ได้ห้าร้อยแม่
<laughs> ล้อเล่นนะจ๊ะแม่จ๋านะคะแล้วก็สำหรับพรุ่งนี้ตอนเช้านะคะสำหรับใครที่ไม่ได้รีบไปไหนเนาะนะคะเดี๋ยวอยู่ร่วมพิธีในการทำบุญทอดกฐินด้วยกันนะคะ
ครับ นี่
ช่วงตอนเช้าเลยนะคะสำหรับแพรวเองนอกจากเป็นศิลปินแล้วก็ยังเป็นหมอทำขวัญด้วยนะคะช่วงเช้าเดี๋ยวแพรวจะทำขวัญกฐินให้ได้ชมกันเดี๋ยว
ใช่ ทำกี่โมงกี่โมง
ฮะ
แปดโมง
ประมาณนั้นนะคะ
ทำขวัญขวัญทำขวัญกฐิน
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีการ โบกบายสีโบกควันเทียนยังไงกันด้วยนะคะเดี๋ยวจะมีการเล่าว่าคำว่ากฐินนี้มาจากไหนกันบ้างนะ
กฐินนี่มาจากไหนกฐินนี่มันอยู่ตามริมรั้วหรือเปล่าฮะ
ประมาณนั้น <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาฟังงานเพลงกันดีกว่านะคะสาวไร่อ้อยคอยพี่นะคะเป็นงานเพลงเก่านะคะ
ครับผม นะ
อัลบั้มชุดนี้ได้นำงานเพลงเก่าๆมาร้องนะคะอ่ะฟังต่อไปเลยนะคะค่ะ
ฟังเลยน้องแพรวจะมอบให้แล้วเดี๋ยวพี่เดี่ยวจะยืนตรงนี้คู่เพื่อจะมอบให้กับท่านครอบครัวพดุงยุทธด้วย
มอบเป็นพิเศษสำหรับคุณแม
ครั่บผมขอให้มีความสุขทั้งครอบครัวนะครับ
นะคะ ทุกๆท่านด้วยนะคะ หนาวเริ่มเยือนมาอีกแล้ว น้องแพลวได้ฟังเพลงพี่จำนัน ใครเล่าใครที่หมายผูกพันได้เพียงฝัน ทุกวันยังตั้งตาคอย เห็น พี่มีสาวลุ่มล้อม พ่อเนื้อหอมสาวล้อมตัวลอย ลมหนาวชอยรักรอยร่วงพลอย คืนเฝ้าคอยสาวชาวไรอ้อยคงเศร้า สาวไรอ้อยคอยหา พี่จ๋าไม่อยู่น้องทนอดสู้ เฝ้าดูแฟนเก่า พี่หลง อ้อยไม่ทิ้งให้แปลวเหงาเพลินสิ่งยวนเย้า ลืมบ้านเรายาก หนาวก็คงหนาวไม่น้อย สาวไรอ้อยบุญน้อยหนักหนา ลายข้ามปีพี่คงไม่มา อ้อยแห้งค่ะ อ้อมแขนคอยพี่กลับ คืน
ขอบคุณครอบครัวพดุงยุทธนะครับที่ ทำบุญกับทางพระเดชพระคุณหลวงพ่อกับวัดเราไม่พอ ยังร่วมสร้าง อนุโมทนาบัตรให้กับพวกเราบนเวทีอีกด้วย
ค่ะ
นะครับเป็นความน่ารักของคุณแม่ นะครับคุณแม่นับให้ทั่วครบคนเลยก็ได้นะแม่นะ <laughs>
สาวไรอ้อยคอยหา พี่จ๋าไม่อยู่
ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่สาว
น้องทนอดสู้
ขอบคุณนะฮะ
เฝ้าดูแฟนเก่า
เดี๋ยวผมแบ่งกันนะ
พี่หลง
ขอบคุณครับ
อ้อยไม่ทิ้งให้แพรวเหงาเพลินสิ่งยวนเย้า ลืมบ้านเรายาก หนาวก็คงหนาวไม่น้อย สาวไรอ้อยบุญน้อยหนักหนา ลายข้ามปีพี่คงไม่มาอ้อยแห้งค่ะแค่นี้คอยพี่กลับ คืน
ขอบคุณนะครับขอบคุณ ครอบครัวคุณแม่
ขอบคุณนะคะขอบคุณเสียงปรบ